かつてお前は
แกน่ะคือศัสตราวุธ
殺人兵器。
ที่นำมาซึ่งความตาย
今のお前は
และตอนนี้แกมันก็ไม่มีอะไรเลยทั้งนั้น
抜け殻同然。お前を倒し続ける。
ฉันพยายามที่จะฆ่าแก
何度でも
ครั้งแล้วครั้งเล่า
何度でも。未来永劫。
ฉันคืออนาคตของแก
ゆっくりと苦しみを伴うし。
ความเชื่องช้าเจ็บปวดและความตาย
雷鳴が轟き、雨も降って
ฉันได้ยินเสียงฟ้าผ่า แบบ
起きる時間だ。
แววพราวเบาๆเคาะๆถึงเวลาตื่นแล้วนะ
俺が去ることはない。
ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
お前から離れることはない。
ฉันจะอยู่ข้างข้างแกเนี่ยแหละฉันจะอยู่ข้างนี้
わかったら合図しろ。
เขย่าหัว
さあ行くんだ。
สายหน้าตื่นขึ้นมาหน่อย ถึงเวลาที่เราต้องไปแล้วนะ
奴らの仕打ちを思い出せ。
เห็นสิ่งที่พวกมันทำกับนายไหม
しっかりしろ。
ตั้งสติเอาไว้ให้ดี
脱獄するんだ。
ออกไปจากคุกแห่งนี้
看守を倒せ。
ฆ่าผู้คุมนั่น
自由のために戦うんだ。
ต่อสู้เพื่ออิสรภาพของนาย เข้าใจไหม ต่อสู้เพื่ออิสรภาพของนาย
看守がポイントだ。
ผู้คุมนั่นน่ะคือกุญแจ
あいつを倒せば自由になる。
ฆ่าเขาแล้วนายก็จะเป็นอิสระ นายจงต่อสู้ต่อไป วันนี้ก็ขอเดินไปละจ้า โอเค <coughs> โอเคครับก็สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทั้งหลายตอนนี้อ่าทุกคนก็อยู่กับผมในเกมฟูรี่นะครับผมฟูรี่หรืออะไรก็ตามเรียกฟิวรี่หรือผมก็ไม่แน่ใจแต่ก็อันนี้เป็นเกมเก่าแล้วนะครับผมซึ่งผมก็เลยอยากจะมาปรับตัวจากการเข้าวงการ cast เกมหน่อยผมหายจากวงการ cast เกมแล้ว ผมจะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะคะโอเค ผมเคยเล่นเกมนี้มาแล้วผมเลยจะมา cast แบบให้ดูอะโอเค
あの独房から遠ざかるたび
ทุกก้าวที่แกเดินออกมาจาก
必ず後悔する。
กรงขังนั้น ฉันจะทำให้แกเสียใจเออน้ำตาไหลแน่นอน
よく聞け。
จงฟังให้ดี
貴様は絶対に逃げられない。
และฟังข้าด้วยว่าเอ็งอะหนีไม่พ้นหรอกอ๋อแน่ใจเหรอ โอ้โหแล้วแม่งแบบ คือตอนนั้นเห็นครั้งแรกก็แบบอึ้งนะแบบโอ้โหอะไรจะมีมิติที่ขนาดเยอะแยะขนาดนี้
必ずまた独房に連れ戻してやる。
ฉันสาบานว่าจะยัดแกกลับเข้ากรงขังมีทางเลือกง่ายและยาก
楽な道と困難な道、選ぶのは貴様だ。
เลือกเอา เล่นโหมด easy ดิก็คือกระทืบมึงเนี่ยแหละ อ๋อ
いい選択だ。
เลือกได้ดีเออเลือกทางง่ายกระทืบมึงเนี่ยแหละง่ายสุดไม่ต้องไปเจ็บตัวสู้มึงชนะแน่นอนอะไรอะ อะไรอะไรสู้เหรอ กด X ฟัน กด B กันโอเคแล้วก็ตี เคาน์เตอร์เกมนี้คือการเคาน์เตอร์นี่สำคัญมากเนี่ยเกมนี้คือการฝึกเคาน์เตอร์ที่ดี ถ้าเคาน์เตอร์เป็นก็โคตรจะดีเลยเคาน์เตอร์นี่โคตรสำคัญมาก อืมนั่นแหละ
貴様は脱出を試みるものと思っていたが、
หวังไว้อยู่แล้วว่าแกจะต้องโผล่ออกมา
なら認めさせてやる。
โอ้เอางี้เหรอ อืมบังอาจเล่นทีเผลอคือขออภัยอย่างนี้ด้วยนะฮะว่าเออมันจะมีช่วงฝนฝนตกอยู่ด้วยข้างนอก ภายในบ้านผมมันฝนตกอยู่ก็เลยอาจจะมีเสียงฝนอยู่บ้างจะพยายามดีๆกว่านี้ โอเคเมื่อกี้เอาใหม่ สมาธิมามามาอืมไป ชาร์จก่อนเลย ทีนี้ชาร์จปุ๊บกด X ใหม่ตีแรงหืมทีนึงลดลดเยอะลดเยอะ อีกนี้อีกทีนึงชาร์จไปก่อน ทีนี้กด X ค้างไว้แล้วก็ตีอืมนั่นแหละกดชาร์จยังไงเหรอคะก็กดเอ่ออนาล็อกขวา ผมใช้จอยเล่นนะผมก็เลยจะบอกอะไรไม่ได้ว่าคีย์บอร์ดใช้ยังไงแต่ถ้าเป็นจอยเนี่ยผมใช้อนาล็อกขวา มันเลยง่ายกว่าเยอะ โอ้ยโอ้ยพลาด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 ไปหน่อยโทษทีโทษที โอเค มา หลบ อืมชาร์จก่อนเลย อืมนั่นแหละชาร์จไปก่อนชาร์จไปล่วงหน้าครับ เวลาชาร์จไปเยอะๆมันจะ damage จะแรง damage มันแรงมาก
なかなか面白かった。
ก็สนุกดีนี่แต่ถึงเวลาที่จะต้องเอาจริงหน่อยแล้วได้เอาจริงนะ
だがそろそろお遊びはやめだ。
独房の電気ショック、
เราสามารถยิงไปเรื่อยๆเพื่อให้
かなり痛い。
barrier มันลดไวๆนะครับผม ผมไปนั่งอ่านทิปมาทิปของ Official อ่ะอ่าเจ้าของ Official เกมนี้ เฮ้ยจบ อะไรเรา เฮ้ยเคาน์เตอร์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 มาดิ คิดว่าจะกลัว
俺を倒せると本気で思っているの。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่น่าโอ้ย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 โถไม่ได้เลยเผลอไม่ได้เลยเผลอไม่ได้เลยเผลอไม่ได้เลย อืมชาร์จก่อนเลยลงหน้าโอเคมาโดนเคาน์เตอร์ เอ้ยโดนเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เอ้ย มาดิเรียบร้อยโอเคเหลืออีกสามชีวิต
貴様は独房に駆け戻り、また入れてくれと泣きつくだろう。
เกมนี้แม่งสู้เป็น turn อ่ะแบบเป็น pattern แบบทีละ turn ทีละ turn มี life ตามจำนวนที่มันมีของมันมีตั้งเจ็ดมันเป็นช่วงเริ่มต้นเรียนรู้เกม อืมนี่ไงคิดจะกันก็ต้องโดนบางอาจจะกัน เฮ้ยอืมเกือบไป อืมบังอาจบังอาจ
では始めよ。
อืมนี่อะไรอะไรอะไรมาทำอะไรฮาจิเมรุมาทำอะไร ผมปรับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะผมผมชอบแบบเสียงภาษาญี่ปุ่นมากกว่า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบไป โอ้ย โอ้โหพลาดอืมผิดจังหวะเลยไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ โอเคมา อะไรเฮ้ยเฮ้ยหลบไม่ทันโอ้โห อืมไม่เป็นไร โดนไปแล้วก็ช่างมัน เฮ้ยเอาสิลุกขึ้นมา
貴様をズタボロにして再起不能にしてやる。
แกจะต้องได้เกิดใหม่แน่ถ้าฉันเซ็นเรื่องกับแกอ๋อเหรอ เฮ้ยระวังระวังโอ้โหโอ้ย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  อืมโดนดิโดนดิโดนดิโดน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  มาเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ก่อนแล้วก็ชาร์จเลย เรียบร้อยพร้อมแล้ว
暗い。
อืมหลบเหรอ เฮ้ยโอ้โหพลาดพลาดช้าไปทีเดียวกดเร็วไปหน่อย อย่ากดเร็วเกินเฮ้ย แป๊บนึงไม่อืมมันรู้มันรู้ทัน อะไรเราเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์อืม
送り返してやる。
นิดนึงนิดนึง อืมเรียบร้อยโอเคเหลือทีเดียวแล้วมันใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
俺に勝てるはずはない。
ไม่มีทางที่แกจะเอาชนะฉันได้อ๋อแน่ใจเหรอแน่จริงก็มาดู
絶対にな。
ฉันจะจัดการแกให้ดู ถึงฝนจะตกใช่ว่าฉันจะเล่นไม่เป็นนะโอ้ยพลาดรีบไปหน่อย มันมีจังหวะด้วยไงมันมีอาณามันแบบอาณาเขตที่สามารถพุ่งได้พุ่งหลบได้ กด A เพื่อ dash dash นี่มันจะหลบได้แทบจะทุกอย่างนะเนี่ยแทบจะหลบได้ทุกอย่างแล้ว ยกเว้นถ้าเข้าไปหารัศมีมันนะนะ นี่ครับดูครับอืมเป็นไงแต่แต่ถ้าเกิดเลยกว่านี้คือโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว จุ๊บอืมเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเข้าหาลงหน้าปุ๊บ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  ปุ๊บอืม โอเคมา ฉันจะฆ่าแกโอเคได้ฆ่าคุณมาเลยเอาดิมา หลบ หลบ เฮ้ยเฮ้ยโหเฮ้ยอืมเกือบไป หนึ่ง หลบ หลบ เอาไงเอาไง ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบโดนดิโดนตายเอื้อตาย <laughs> ตาย easy แกตายแล้ว เอายังไงล่ะทีนี้ นี่ไงกระทืบมากระเด็นไปเด มีอะไรจะสั่งเสียไหม ตัวละครเรามันค่อนข้างเป็นใบ้นะก็คือไม่ยอมพูดอะไรออกมาเลยสักคำเสียงเจ็บก็ไม่มี เหมือนไม่มีคนพากย์ จริงๆนะเนี่ยเป็นใบ้แบบแท้ๆนี่ไงจะไปไหนอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวได้ตายก็วันนี้แหละอืมมา
使い物にならなくなった貴様は
แกจะต้องแตกหักแกจะต้องแตกพ่ายแพ้
独房に舞い戻るだろう。
แกจะต้องกลับไปที่ไม่ต้องพูดแล้วพูดมากตาย
ブラボー、
บราโว
見事だ。いい戦いだった。
เหลือเชื่อไปเลยอ่ะนี่น่ะไม่ใช่ครั้งแรกของนายใช่ไหมล่ะยังไงก็ตามข่าวดีก็คือเราเข้าใกล้อิสรภาพมากขึ้นแล้ว
初めてじゃない。まあいい。いいニュースがある。俺らは自由に一歩近づ悪いニュースが来たらね、
ข่าวร้ายเหรอก็คือยังมีอีกตั้งหลายตัวที่กำลังรอคอยเราอยู่
まだ先は長いってこと
อืม
心配するな。
ไม่ต้องห่วง
俺に任せろ。
ฉันรู้จักพวกมันฉันช่วยพวกนายได้จะช่วยนายได้
役に立つ。いいか、最後に待ち受けているもの、
เชื่อฉันสิ สิ่งที่รออยู่ในตอนจบนั้นมันโคตรจะคุ้มค่ามากเลย
それは危険を冒してでもやる価値がある。俺らはもう運命共同体だ。
ฉันกับนายลงเรือลำเดียวกันแล้ว
先を急ごう。
ออกมาจากที่แห่งนี้กันเถอะโอเคได้เลย The Voice
あの遥か彼方に
ทางข้างล่างนั้นเป็นทางสู่อิสรภาพของโลก
フリーワールドがある。平和と光の世界、
โลกที่เต็มไปด้วยความสงบสุข
風のように自由になれる世界だ。
และแสงสว่าง น่าจะเป็นอิสระดั่งสายลม
そこに
รู้อะไรไหม
俺らは向かう。
เราจะไปที่นั่นกัน โอเคได้ ไปกันเลย